สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar อีกครั้งนะครับผมภาพและวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับการจัดอันดับ 5 อันดับรถไฮเปอร์คาร์ที่ออกแบบรูปร่างหน้าตาได้บ้าคลั่งที่สุดนะฮะมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า 5 อันดับนั้นมีรถอะไรกันบ้างนะครับอันดับที่ 5 De Tomaso P72 De Tomaso นะครับเป็นรถสัญชาติอิตาเลียนครับที่มีชื่อเสียงมากๆนะฮะในช่วงประมาณปี 70 นะครับโดยรถที่มีชื่อเสียงต่างๆนะฮะมีหลายคันมากนะฮะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการรถเนี่ยน่าจะเคยได้ยินตัว De Tomaso Pantera นะฮะ De Tomaso P72 ครับสร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบ 60 ปีครับของทางบริษัทในปี 2019 นั่นเองนะฮะและรถนะครับถูกเปิดตัวที่ Pebble Beach Concours d'Elegance ครับที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในปีเดียวกันนั่นเองนะฮะรถคันนี้นะครับถูกสร้างมาจากพื้นฐานของตัวรถ De Tomaso P70 นะครับรถแข่งเรอมังที่มีชื่อเสียงมากๆนะฮะในปีประมาณ 60-70 นะฮะรถคันนี้นะครับใช้เครื่องตัว 5.0 ลิตร Supercharged Ford Coyote V8 นะครับที่ได้รับเครื่องมาจากตัว Ford นะฮะแล้วก็ถูกจูน Supercharge ของทาง Roush นั่นเองนะฮะในส่วนของสมรรถนะนะฮะทาง De Tomaso นะฮะยังไม่ได้ประกาศตัวเลขมานะว่าจะมีกี่แรงม้าแรงบิดสูงสุดเท่ากับเท่าไหร่นะฮะแต่ที่ทราบแน่ๆนะครับรถคันนี้นะฮะสามารถทำ0ถึง100นะฮะในเวลาที่ต่ำกว่า 3 วินาทีได้แน่นอนนะฮะด้วยรูปร่างหน้าตาที่ล้ำมากๆนะฮะเส้นสายส่วนโค้งเว้าที่สวยงามนะฮะรวมถึงจมูกหน้าที่เรียกว่ากำลังพอเหมาะพอดีนะฮะเหมือนกับการบรรยายผู้หญิงเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่า perfect มากเลยนะฮะรถคันนี้นะครับมีการออกแบบมาจากตัวรถในปี 60-70 นะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นตัว The Modern Day Time Machine นะฮะหรือว่า Time Machine ยุคใหม่นั่นเองฮะการออกแบบภายในนะครับได้รับแรงบันดาลใจโดยการสร้างแบบ Minimalist นะฮะนั่นคือการที่ทำให้ทุกอย่างเรียบง่ายบวกกับการที่จะทำให้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยความซับซ้อนออกไปให้หมดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะถ้าเราเคยเห็นนะฮะรถคันนี้เนี่ยจะใช้มาตรวัดแบบอนาล็อกนะครับหรือว่ามาตรวัดแบบเข็มที่เราได้เห็นทั่วไปในรถตั้งแต่สมัยก่อนนะฮะรวมถึงรถคันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นรถที่สายสับเกียร์เนี่ยต้องรักมากๆนะฮะเพราะรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเกียร์ manual 6 speed นะฮะเรียกว่าในสมัยนี้เนี่ยแทบจะไม่มีรถคันไหนนะฮะในระดับซูเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์ที่ใช้เกียร์ manual นะฮะแต่รถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเกียร์ manual 6 speed นะฮะรถคันนี้นะครับจะถูกผลิตเพียงแค่ 72 คันทั่วโลกนะฮะแล้วราคาที่คาดไว้ว่าจะขายนะฮะคือเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณสัก 30-31 ล้านบาทนะฮะซึ่งถ้ารวมภาษีนำเข้าเนี่ยเราน่าจะเห็นได้อยู่ที่ประมาณ 110 ล้านบาทขึ้นไปนะฮะสำหรับตัว De Tomaso P72 นะครับอันดับที่ 4 Lamborghini Terzo Millennio Lamborghini Terzo Millennio เนี่ยเป็นรถที่สร้างขึ้นมาในคอนเซปต์รถอนาคตและรถไฟฟ้าแบบเต็มตัวนะครับภายใต้การร่วมมือของ Lamborghini และ Massachusetts Institute of Technology หรือว่า MIT นะครับมหาลัยที่เรียกว่าชื่อสุดดังของโลกเลยนะฮะรถคันนี้ครับถูกเปิดตัวเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2017 ที่เมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ MIT นั่นเองนะฮะ ตัวชื่อ Terzo Millennio เนี่ยแปลว่าสหัสวรรษที่ 3 นะครับ นั่นคือยุคปี 2001 ถึงปี 3000 นั่นเอง ตัว Terzo Millennio เนี่ยไฟหน้าไฟหลังแล้วก็ล้อรูปตัว Y เนี่ยมีการคงความเป็นเอกลักษณ์ของทาง Lamborghini นะฮะ ความสูงรถคันนี้เนี่ยเพียงแค่ 1 เมตรกับอีก 1 เซนติเมตร ความพิเศษของรถคันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะฮะ แต่ก็ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่แบบรถปกตินะฮะเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Super Capacitor นะฮะที่สามารถจ่ายกระแสให้รถได้ไวนะฮะแต่ข้อเสียก็คือไม่สามารถที่จะเก็บพลังงานได้เท่ากับแบตเตอรี่ปกตินะฮะนอกจากนี้เนี่ย body ภายในของรถคันนี้เนี่ยก็สร้างจากคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็รวมถึงภายนอกนะครับเรียกว่าสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยนะฮะคือมีระบบที่เรียกว่ามอนิเตอร์ว่ารถตรงนี้เนี่ยถูกขูดขีดถูกชนอะไรก็สามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะครับโอ้โหเรียกว่าเทคโนโลยีเขาล้ำจริงๆนะฮะสำหรับ Lamborghini กับ MIT นะฮะมีข่าวมาว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถสอนคนขับรถนะครับให้ลง track ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เท่ากับว่าถ้าคุณอยากจะขับ track ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ อย่างมีประสิทธิภาพเข้าโค้งให้ดีที่สุดเนี่ยขอแนะนำครับขึ้นรถคันนี้ครับเขาจัดให้หมดเลยนะฮะแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ได้ผลิตขึ้นมาจำหน่ายให้คนทั่วไปอย่างเราได้ใช้หรือว่าหาซื้อกันนะฮะเพราะผลิตออกมาเพียงแค่ทดสอบเทคโนโลยีที่ทาง Lamborghini เนี่ยจะนำไปใช้ในอนาคตนั่นเองนะครับอันดับที่ 3 Racer Tachyon Speed รถ Electric Hypercar หรือว่าเป็น Hypercar ไฟฟ้านะครับสัญชาติอเมริกันเนี่ยได้ชื่อคำว่า Racer เนี่ยมาจากชื่อย่อนะฮะชื่อเต็มก็คือตัว Rice Advanced Engineering System and Research นะฮะโดยคำว่า Rice เนี่ยก็มาจากตัวเจ้าของบริษัทหรือว่าผู้ก่อตั้งบริษัทฮะนามว่า Eric Ries นั่นเองนะฮะบริษัท Racer นะครับถูกก่อตั้งเมื่อปี 2014 นะครับที่เมืองลอสแอนเจลิสนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับโดยรถ prototype คันแรกนะครับที่บริษัทสร้างขึ้นนะครับถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 2017 นะครับในนามว่า Racer Tachyon Speed นะฮะคำว่า tachyon เนี่ยเป็นชื่อ particle นะฮะหรือว่าอนุภาคของทางฟิสิกส์ครับในทางเรียกว่าเป็นสมมติฐานนะฮะหรือว่าทางอุดมคติเนี่ยตัว tachyon เนี่ยเป็นอนุภาคที่สามารถที่จะทำความเร็วได้มากกว่าความเร็วแสงนะฮะนั่นหมายความว่าทางเจ้าของบริษัทนะฮะแล้วก็ทางบริษัทเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะต้องเร็วมากๆเลยนะฮะและสามารถทำความเร็วได้สูงสุดเนี่ยตั้งเป้าว่ามากกว่า 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายมากๆนะฮะสำหรับทางรถยนต์ไฟฟ้านะฮะ ตัว Tachyon Speed นะครับได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากตัวเครื่องบินรบเจ็ตนะฮะ โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมด 6 ตัวนะครับ 4 ตัวเนี่ยอยู่ที่ล้อหลังครับ ซึ่งล้อหลังเนี่ยก็อย่างละ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ทางล้อหน้าเนี่ยมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ รวมทั้งหมด 6 ตัวนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,250 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดเกือบ 5,000 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็รวมถึงน้ำหนักตัวนะครับของรถคันนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ 1,400 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะฮะ จุดเด่นของรถคันนี้นะครับมีเพียงแค่ 2 ที่นั่งนะครับ แต่ 2 ที่นั่งเนี่ยมันปกติสำหรับรถสปอร์ตหรือไฮเปอร์คาร์ครับ แต่คันนี้นะฮะ2ที่นั่งไม่ใช่เป็นแบบปกตินะฮะ เพราะคนที่นั่งข้างคนขับเนี่ยไม่มีนะฮะ คือมีแค่คนขับ และคนที่เป็นผู้โดยสารฮะต้องนั่งด้านหลังคนขับนะครับ เท่ากับว่ารถคันนี้เป็น 2 ที่นั่ง 1 ด้านหน้า 1 ด้านหลังครับ และการเปิดประตูนะครับมีความโดดเด่นมากๆนะครับเพราะเป็นการเปิดประตูคล้ายๆแบบตัวเครื่องบินเจ็ตนะฮะแม้ว่าหน้าตาของรถคันนี้นะครับจะเรียกว่าโคตรอนาคตหรือว่าเหมือนแบบเครื่องบินยานอวกาศเลยนะฮะแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะครับถูกต้องตามกฎหมายหมายความว่าสามารถขับบนถนนปกติได้เลยนะครับแล้วก็สามารถขับได้เหมือนรถทั่วไปเลยนะฮะปัจจุบันนะครับทางบริษัทเนี่ยจะผลิตรถตัว production car คันแรกนะครับหรือว่ารถที่ส่งมอบให้ลูกค้าคันแรกนะครับโดยที่ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 750,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับจนถึงเกิน 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับขึ้นกับสเปคพละกำลังอะไรต่างๆนะฮะที่ทางลูกค้าต้องการนะครับโดยที่เรียกว่าถ้าทางเมืองไทยเนี่ยนำเข้าเนี่ยเราน่าจะได้เห็นอยู่ที่ประมาณอาจจะเกิน 50 ล้านบาทนะฮะโดยที่ขึ้นอยู่กับว่าสเปคเนี่ยจะเป็นสเปคอะไรบวกกับว่าภาษีนำเข้าของรถยนต์ไฟฟ้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับรถคันนี้นะฮะยังไม่บอกจำนวนแน่ชัดว่าจะผลิตเท่าไหร่นะฮะแต่ทางบริษัทบอกไว้ว่านะฮะคุณสามารถสั่งได้เลยวันนี้แต่รออย่างน้อย 18 เดือนนะฮะขึ้นอยู่กับพละกำลังด้วยถ้าพละกำลังเยอะสเปคอะไรเยอะเนี่ยรถคันนี้ก็จะช้าหรือว่าได้หลัง 18 เดือนไปอีกนะฮะอันดับที่ 2 Devil 16 รถ Devil 16 เนี่ยเป็นรถที่หลายๆ คนบอกว่าเป็นรถ fake หรือเปล่า รถไม่จริงหรือเปล่านะฮะ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยมีการผลิตจริงนะครับ เป็นรถที่เรียกว่าสุดยอดเทคโนโลยีหน้าตาสุดล้ำเลิศล้ำยุคไปเลยนะฮะ กับท่อที่มา 2 ท่อท้ายนะครับ อย่างกับเครื่องบินเจ็ตเลยนะฮะ สเปคของรถคันนี้เนี่ยคือใช้เครื่อง 12.3 ลิตรนะฮะ คือปกติไฮเปอร์คาร์ซูเปอร์คาร์เนี่ยส่วนมากเราก็จะเห็นอยู่ที่ประมาณ 5 ลิตร 6 ลิตร 7 ลิตร 8 ลิตร อะไรพวกนี้นะฮะ แต่คันนี้มาพร้อมกับ 12.3 ลิตร 16 สูบนะครับ ใช้ quad turbo ก็คือเทอร์โบ 4 ตัวเหมือนกันนะฮะ คล้ายๆกับตัว Bugatti นะฮะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น V16 นะครับผม ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 5,000 แรงม้านะฮะ คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 900 800 1,000 1,200 1,500 1,600 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่วันนี้มาถึง 5,000 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 5,000 นิวตันเมตรได้นะฮะ หรือว่าสูงกว่านั้นนิดหน่อย ถ้าตัว Boost Turbo จัดเต็มนะฮะ รถคันนี้นะครับ ทางบริษัทเคลมไว้ว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยเขาจะทำได้มากกว่า 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะเร็วกว่าตัว Bugatti Chiron Super Sport 300 บวกอีกนะฮะ ก็ต้องมาดูกันว่าเร็วถึงหรือเปล่านะครับผม แล้วก็มาถึงอันดับที่1นะครับ เรียกว่าเป็นรถที่โคตรบ้าโคตรสุด และทำให้ทั้งโลกฮือฮามาแล้วนะครับ กับหน้าตาที่แบบหลุดโลกไปเลยนะครับสำหรับรถยนต์อันดับหนึ่งนะฮะ ตัว Apollo Intensa Emozione นะฮะ รถไฮเปอร์คาร์เสียงแสบแก้วหูจากทางเยอรมันนะครับ มีชื่อในภาษาอิตาเลียนว่า Intensa Emozione นะฮะ หรือภาษาอังกฤษแปลว่า Intense Emotion และถ้าแปลเป็นภาษาไทยว่าอารมณ์รุนแรงดุเดือดนะฮะ ถือเป็นรถรุ่นแรกของทางบริษัทในรอบ 14 ปีนะครับ เพราะทางบริษัทเนี่ยผลิตรถรุ่นล่าสุดอย่างตัว Gumpert Apollo และก็ไม่เคยผลิตอีกเลยนะฮะในตัวเป็น Production Car นะครับ หลังจากที่ผลิต Gumpert Apollo ทางบริษัทก็ถูกขายไปให้กับทางบริษัทที่ฮ่องกงนะฮะ Apollo Intensa Emozione หรือว่าตัว Apollo IE เนี่ยถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี 2017 นะครับ ท่ามกลางเสียงฮือฮาของวงการรถยนต์นะครับ ถึงการออกแบบที่เรียกว่าโคตรจะแตกต่างและบ้าคลั่งนะครับ เพราะว่านี่คือฝีไม้ลายมือ ของโจวินวองนะโจวินวองนั่นเองนะฮะคนที่ออกแบบตัว De Tomaso P72 นั่นเองนะครับเป็นการออกแบบของคนเดียวกันนะฮะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าบ้าทั้งคู่เลยนะครับแล้วว่าสวยมากเลยนะฮะและเนื่องจากรถคันนี้เนี่ยมีการร่วมมือการผลิตนะครับกับบริษัททาง HWAAG นะฮะโดยที่บริษัท HWAAG เนี่ยเคยร่วมมือนะครับในการผลิตตัว Mercedes-Benz CLK gtr มาแล้วนะครับรถคันนี้นะครับเลยมีแรงบันดาลใจในการรำลึกถึงตัว Mercedes-Benz CLK gtr ด้วยนะฮะรถคันนี้นะครับใช้คาร์บอนไฟเบอร์ monocoque นะครับเดียวกับทางตัว De Tomaso P72 นะฮะและเป็นตัวคาร์บอนแชสซีนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับลดน้ำหนักของรถนะฮะระบบเชื้อเพลิงนะครับถูกฝังไว้กับตัวคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque นะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่อง 6.3 ลิตร V12 Naturally Aspirated นะฮะหรือว่า NA นั่นเองหรือว่าการันตีเสียงแสบแก้วหูเสียงแสบดากนะฮะไปฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับผม ด้วยพละกำลังขนาดนี้นะฮะสามารถทำแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 780 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 760 นิวตันเมตรนะครับความเร็วสูงสุดเนี่ยคาดว่าจะสูงกว่า 335 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพร้อมกับ0ถึง100เนี่ยภายในเวลาต่ำกว่า 2.8 วินาทีนั่นเองนะฮะรถคันนี้นะครับผลิตเพียงแค่ 10 คันทั่วโลกนะฮะถ้าถูกจับจองไปหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยที่ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรืออยู่ที่ประมาณ 90 ล้านบาทนะครับไม่รวมภาษีนำเข้าถ้ารวมภาษีนำเข้าไทยเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าล้านบาทเลยนะฮะและถือว่าเป็นรถที่เรียกว่าโคตรสุดโคตรหายากและคงเป็น NA ที่เรียกว่าไฮเปอร์คาร์ที่ตัวท้ายๆของโลกแล้วล่ะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะเป็นรถไฟฟ้าหรือตัวไฮบริดแล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ไฮเปอร์คาร์ที่บ้าออกแบบบ้าคลั่งที่สุดนะฮะสำหรับมุมมองผมนะครับถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งในช่องของเรานะครับเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะฮะอยากให้จัดอันดับอะไรเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมภาพพิซิคาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปวิดีโออะไรอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับผม
โอ้โห